ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับอุ๋งอิ๋งแห่แชร์รัวๆนะครับ หลังน้องเนี่ยได้รับเชิญฟรีคอนเสิร์ตในงานอีสานอินไซต์ครับ เรียกได้ว่ารูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและพ่อโจเนี่ยใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ทางด้านนะครับงานอีสานอินไซต์เนี่ยเขาจัดวันที่ 14 มิถุนายนครับทุกคน แฟนคลับเนี่ยก็แห่ส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแส ดูกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับ เป็นงานที่รวบรวมเอาซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหมอลำหลาย ๆ คณะครับที่มารวมตัวกันในงานนี้ แต่ที่พวกเราจับสังเกตนั่นก็คือ รูปอุ๋งอิ๋งใหญ่มากๆนะทุกคนเพราะอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งเลยน้องนะครับถือว่ามาเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำนะครับ ซึ่งหลายคนก็ทราบกันดีและผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านก็คงจะเล็งเห็นนะครับว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งนี่แหละคือเป็นคนที่มาเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนมีการรวบรวมนะครับเหล่าบรรดาคนอีสานครับที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะของประเทศไทยครับทุกคน ซึ่งงานนี้เนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนครับเป็นงานนะครับต้องบอกว่าเป็นงานอีสานเตรียมพบกับนะครับการ collab ของวงการหมอลำครั้งยิ่งใหญ่กับคอนเสิร์ตม่วนหน้าฮ้านสถานอีสานใหม่นะครับในงานอีสานอินไซต์ 2024 ครับพามาเบิ่งฟรีคอนเสิร์ตครับทุกคน ครั้งแรกในอีสานหมอลำเต็มวงจัดขึ้นรูปแบบฮอแสงสีเสียงตระการตาโชว์สุดพิเศษครับที่ไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนครับทุกคน ระหว่างอีสานนครศิลป์หมอลำไอดอลนะครับแล้วก็มีโปงลางสินไซแล้วก็นักร้องหมอลำรับเชิญเซอร์ไพรส์บอสโจอุ๋งอิงนี่ในงานอีสานอินไซต์ 2024 ครับแล้วก็มีการสัมมนาครั้งยิ่งใหญ่ด้วยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเฮียหน่อยนะครับหรือว่าโอ้โหรวมทั้ง คุณอุ๋งอิงนะครับทุกคนเนาะก็มาด้วยครับโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยรวบรวมนะครับเหล่าบรรดาคนดังครับเยอะมากๆแล้วมีการจัดผ้าอีสานนะครับมีงานเยอะแยะมากมายทุกคนคล้ายๆกับงานที่รวบรวมเอาหมอลำนั่นแหละครับทุกคนที่มารวมตัวกันในตอนนั้น แต่นะเท่าที่เราเนี่ยได้เห็นกันนั่นก็คือรูปอุ๋งอิ๋งพ่อโจเนี่ยใหญ่ที่สุดเลยนะทุกคน เพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับทำให้คนเนี่ยกลับมาดูหมอลำมากยิ่งขึ้นครับ หน้าแบ๊ๆนี่แหละจะพาพ่อโจรวยนะครับหน้าแบ๊ๆนี่แหละจะพาพ่อโจดังครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่า ไม่เคยทำนะครับให้แฟนๆผิดหวังคว้ารางวัลมาแล้ว2รางวัลกับนะครับขวัญใจลูกทุ่งหมอลำนะครับของคมชัดลึกครับแล้วก็ดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมนะครับของคมชัดลึกอันนี้คือการันตีได้แล้วนะครับทุกคนว่าน้องเนี่ยดังมากและล่าสุดนะครับน้องก็ยังคว้ารางวัลนะครับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กไปครองอีกนะครับซึ่งเป็นหมอลำแต่ว่าไปคว้าขวัญใจลูกทุ่งวงการลูกทุ่งได้สำเร็จนะครับโอ้โหปาไป1ล้านกว่าคะแนนครับทุกคนอันนี้ไม่ต้องแปลกใจเลยนะว่าทำไมนะครับทางด้าน ทีมงานเนี่ยหรือว่าทางด้านงานนี้นะครับเขาถึงเอารูปน้องเนี่ยขึ้นใหญ่ที่สุดกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะอยู่ที่งานนี้นะครับจะจัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นฮอลล์เซ็นทรัลชั้น 5 ครับทุกคนเป็นงานในห้างนะใครที่อยู่ใกล้นะครับก็อย่าลืมไปเจอน้องนะครับทุกคนในวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ครับในงานก็ถือว่ารวบรวมเหล่าบรรดาหมอลำนะทุกคนเนาะเยอะมากๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอีสานนครศรีนะครับหรือหลายๆวงเลยนะที่เข้าไปรวมตัวกันนะครับในวันที่ 14 มิถุนายนนี้นะครับนะโหสุดยอดมากๆครับเขาขึ้นรูปของอุ๋งอิ๋งใหญ่มากๆครับทุกคนมีระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะเท่าที่เราได้เข้าไปดูเนาะก็จะมีระเบียบด้วยนะครับมีอีกหลายๆวงเลยนะครับที่จะรวมมาในงานนี้นะครับแล้วก็เป็นทีมทางด้าน นายกรัฐมนตรีต่างๆด้วยนะครับโหสุดยอดมากๆนะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้คนไทยเนี่ยนะครับทุกคนก้าวสู่ระดับโลกนะอันนี้มิมคิดว่างานนี้เขาก็คงจะจัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนไทยเนี่ยหันมาอนุรักษ์วัฒนธรรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนดีใจครับดีใจกับอุ๋งอิ๋งดีใจกับบอสโจเนาะที่ต้องบอกว่างานเนี่ยเข้ามาแน่นตลอดเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไลฟ์งานพรีเซนเตอร์งานต่างๆนานาครับทุกคนอย่างที่น้องเคยพูดเอาไว้จริงๆนะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะพาวงเนี่ยดังขึ้นจะพาวงเนี่ยนะครับ เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับแล้ววันนี้น้องก็ทำได้แล้วนะครับแฟนๆคลับเนี่ยก็ส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสดูกันเยอะมากๆเลยนะครับกับการขึ้นป้ายนะอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะไปโปรโมทในห้างครับทุกคนเป็นป้ายใหญ่มากเนาะน่าจะเป็นการที่แบบว่าดึงดูดคนมาดูได้เยอะแหละนะครับที่ขอนแก่นนะฮะก็โอ้โหสุดยอดมากๆมีเฮียหน่อยด้วยนะที่ไปนะครับเฮียหน่อยเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหให้ความสำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทุกคน นะ มีมวยไทยด้วย มวยไทยก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงของประเทศไทยชาวต่างชาติเนี่ยรู้จักนะครับจาก มวยไทยเนี่ยรู้จักประเทศไทยเนี่ยก็เพราะมวยไทยนั่นเองนะ ครับก็จะมีพี่บัวขาวด้วยโอ้โหรวบรวมเลยครับทุกคนรวบรวมศิลปินนะครับ ที่ทำให้ภาคอีสานเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเนาะ คือเราดีใจที่แบบเขาขึ้นรูปอุ๋งอิ๋งใหญ่มากครับทุกคนนี่คือความประทับใจของแฟนคลับนะแฟนคลับก็คือส่งมาให้อิ่มแบบเยอะมากๆนะครับทุกคน นะอ่ะสำหรับใครนะครับที่สนใจเนาะงานนี้เนี่ยตอนนี้เขามีสแกนเนาะ QR code นะครับแล้วก็ไปสมัครไว้ได้เลยนะครับ ใครที่อยู่ใกล้นะครับ นะสุดยอดมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องมาในชุดสีขาวสวยงามนะครับท่ามกลางแฟนคลับเนี่ยที่เข้าไปชื่นชมกันเยอะมากๆครับทุกคนชุดไม่ซ้ำจริงๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแล้วก็ต้องบอกว่า วันที่น้องได้รับรางวัลเนี่ยก็แต่งตัวสวยมากๆครับ